และวันนี้นะคะเราก็อยู่ในงานวาระระดับประเทศนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นวาระระดับประเทศในแบบของคลินิกความงาม งานนี้เนี่ยเป็นงานของ Allergan นะคะ แล้วก็เป็นงานประกาศรางวัลยอดใช้สูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์ของ Allergan นั่นเองค่ะ
ถ้าเธอเป๊ะ
ฉันก็เป๊ะ
ถ้าฉันสูงร้อยหกสิบห้า
ฉันจะสูงร้อยเจ็ดสิบ
ถ้าเธอ Cartier
ฉันก็ Dior
ถ้าฉันสีเงิน
ฉันก็ชุดสีชมพู มือฉีดตัวยงนะคะคนนี้
ฉีดจนกล้ามขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ
ฉีดสะบัดนะไฟดับก็ยังฉีดนอนหลับก็ยังฉีดอยู่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
เอลซ่าปะเอลซ่า
Let it go, let it go.
นี่เลยยังไงเล่าสี
ยังไง
อ่า สวย
ไม่ปกติก็คือเราต้องเป็นตัวแทนกังนัมไงเอ
อ่าเป็นตัวแทนกังนัมยังไงเราก็ไม่ยอมให้น้อยหน้าใครแน่นอนค่ะเรียกได้ว่ายืนหนึ่ง
อ ไม่ยอม
ก็อยู่กันอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องนั่ง
ก็ยืนอยู่เนี่ยมันนั่งไม่ได้มันเต็มแล้วค่ะคุณอาสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
<laughs>
กับช่อง GangnamClinic Thailand ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่ในงานวาระระดับประเทศนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นวาระระดับประเทศในแบบของคลินิกความงามงานนี้เนี่ยเป็นงานของ
เออ
Allergan นะคะ แล้วก็เป็นงานประกาศรางวัลยอดใช้สูงสุดของตัวผลิตภัณฑ์ของ Allergan นั่นเองค่ะ ก็คือจะเห็นเลยว่ามีคลินิกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจัดเต็มใส่สุดกันทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณออนถามนิดนึงทำไมทุกคนถึงแต่งเต็มขนาดนี้คือไปงานอื่นทุกคนไม่ได้แต่งกันขนาดเนี้ย
เธอเข้าใจ feel นางงามปะ
เออ
เออ อันนั้นเป็นนางงาม แต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเป็นคลินิกความงามที่แบบมันจะอารมณ์ feel แบบถ้าเธอสวยฉันก็สวยอะไรประมาณเนี้ย ทรงเดียวกับทางแบบเราเชียร์นางงามเลย
ที่เห็นสวยๆกันเนี้ยเป็นหมอทางนั้นนะคะ
ใช่ทุกคนคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่นะคะ เป็นหมอทั้งหมดค่ะ ก็คือแบบทุกคนเนี่ยจัดเต็มใส่สุดกันมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันประกาศรางวัล เราก็ต้องมารอดูกันว่าคลินิกไหนเนี่ยจะได้รางวัลอะไร แล้วเขาเนี่ยจะใส่ชุดจัดเต็มกันขนาดไหนค่ะ
แล้วเราแต่งเต็มขนาดนี้เรามีรางวัลให้กลับบ้านปะเนี่ย
อ่ะ แต่งเต็มขนาดนี้มีอยู่แล้วนะคะเออเราก็ไม่ธรรมดานะคะ เราเป็นถึง top ไฟว์ chain ด้วยนะคะ ก็คือ top ไฟว์ ของคลินิกที่มีสาขานั่นเอง เราเป็น top ไฟว์ ทั้ง Botox แล้วก็ Filler เลย วันนี้ออมไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะทุกคน ออมมีหมอมาอีก ห้า ท่านนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหมอทุกท่านเนี่ยจะสวยขนาดไหนค่ะ
ถ้าเธอเป๊ะ
ฉันก็เป๊ะ
ถ้าฉันสูงร้อยหกสิบห้า
ฉันจะสูงร้อยเจ็ดสิบ
ถ้าเธอ Cartier
ฉันก็ Dior
ถ้าฉันสีเงิน
ฉันก็ชุดสีชมพู
แรงมากชนสุดๆอลินอลานวันนุ
ส ดๆกระสลี้องซองปีกสายฟ้าพายุมาแน่
ยังไงคะคุณออคุณหมอวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Allergan ค่ะ กังนัมของเราเนี่ยได้ top ไฟว์ แล้วก็เป็น
สิบรางวัล
top ไฟว์ ถึง สอง รางวัลเลย ก็คือมีทั้ง Botox แล้วก็ Filler
ไปเลย
อ๋อแล้วอีกหนึ่งท่านที่ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือมีคุณหมออยู่ตรงนี้
อ่ามือฉีดตัวยงนะคะคนนี้
อ่า ฉีดจนกล้ามขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ
ฉีดสะบัดนะ
คือตัวแม่ภาคใต้ไฟดับก็ยังฉีดอยู่
ไฟดับก็ยังฉีดนอนหลับก็ยังฉีดอยู่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ขอสัมภาษณ์หมอปุ๊บปั๊บนิดนึงวันนี้เราบินมาจากใต้เลยเราก็จัดเต็มมากทำไมวันนี้เราถึงต้องมาอย่างยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
อ่า
ไม่มาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของ Allergan นะคะ
อ่า
ก็คือต้องเต็มต้องปังแล้วหาดใหญ่จะทำให้มาไม่ได้จริงๆ
อ่า
คือตัวแทนทั้งคลินิกหาดใหญ่แล้วก็ตัวแทนลูกค้าหาดใหญ่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใช่ แล้วก็แบบว่าเป็นงานที่มีครั้งเดียวต่อหนึ่งปี อ่า
ยิ่งใหญ่ประจำปี
ใช่ ก็คือรับรางวัลครั้งเนี้ย ก็คือทุกคนจะได้รับทราบถึงศักดินาของเราเลยว่ามันเป็นยังไง
ถูกต้องว่าเราฉีดกันเยอะขนาดไหน
คือแสดงว่า Allergan อ่ะปีหนึ่งเขาจะจัดงานแค่ครั้งเดียวใช่ปะ
ใช
ใช่ค่ะ
่จัดงานรับรางวัลประกาศรางวัลคนที่มี top สูงสุดการฉีดเนี่ย หรือว่าคลินิกไหนที่มี top การฉีดสูงสุดเนี่ย ก็จะมารู้กันในงานนี้เป็นงานสิ้นปีของ Allergan นั่นเองค่ะ
เออก็ว่าว่าทำไมทุกคนแต่งเต็มจังแต่หันมาดูคลินิกตัวเองโอเคเต็มกว่าเขา
แล้วบอกก่อนนะว่าฉันไม่ได้นัดกันมาเออ
มองไม่ได้ใช่ค่ะไม่ได้นะ
ตอนแรกฉันเห็นชุดฉันตกใจมาก
เออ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 
จะมาอารินอารันเกิร์ล โอเคค่ะทุกคนนะคะ จะเห็นได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็แต่งตัวจัดเต็มแล้วก็คือแบบว่าคิวกันเยอะมากนะคะ ภายในงานนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่บูธแพลตินัมของเราอย่างเดียว ยังมีบูธอื่นๆนะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย ตอนนี้หมอเรานะคะ ตั้งแต่งานเริ่มจนตอนนี้นะคะ ก็ยังถ่ายรูปกันไม่หยุดเลยค่ะ มีทั้งบูธของตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็บูธผลิตภัณฑ์หรือ Product ของทาง Allergan นั่นเองค่ะ ก็คือแบบว่าให้ถ่ายรูปได้ทุกมุมทุกแสงทุกเสียงเลยทีเดียวค่ะ
แต่งตัวมาไม่ไม่ไม่เสียเปล่า
ไม่เสียเปล่านะคะ จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ งานนี้คุ้มแน่นอน อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงานของ Allergan เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้หมอๆทุกคนเนี่ยแห่กันทำคอนเทนต์หนักมากนะคะแล้วก็
ขอเรียนเชิญช่างภาพทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มงานนะครับช่างภาพทุกท่านนะครับมีพื้นที่อยู่บริเวณด้านหลังของ
ตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นมาก ใจเต้นตุบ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 เหมือนเชียร์นางงามเลยทุกคน
โต๊ะจัดเลี้ยงนะครับ ซ้ายขวานะครับ
เวทีเวอร์มากเหมือนงานประกาศรางวัลของดาราท่านหนึ่งเลยเออแต่ว่าเรามาในรูปแบบของคลินิกความงามนั่นเองค่ะ
รบกวนเข้าไปอยู่ด้านหลังก่อนนะครับ เมื่อถึงคิวที่จะเปิดการถ่ายภาพ ค่อยเข้าในพื้นที่ในการถ่ายภาพด้านหน้าเวทีนะครับ รบกวนด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญเลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไงเรามารอดูกันดีกว่างานจะเริ่มกันแล้วค่ะ นี่นี่นี่มาหมอคนแรก
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เอลซ่าปะ เอลซ่า
Let it go, let it go.
นี่เลยยังไงแล้วสี
ยังไง
อ่า สวย
สู้คุณออมได้หรือเปล่า
เอาเอาอะไรไปเทียบหมอบิวตี้ถามแค่นี้แหละ บิวตี้อะไรนะคะคอนเซ็ปต์
BeautyVerse ค่ะ
อ่า Beauty World แล้วคุณหมอก็ชื่อหมอบิวตี้ Beauty Verse อ่าของแท้
ภูมิใจมากวันนี้ก็คือมารับรางวัลนะคะ Top ไฟว์ เลยนะคะทั้ง
อ่าฮะ
ฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกนะคะ ของบริษัท Allergan นะคะ ก็จะมีของ
อืม
Juvederm เนาะกับ Botox Allergan ที่เราแบบรู้กันอยู่อยู่แล้วนะคะก็คือ
อืม
ค่อนข้างดีมาก ทุกคนก็คือไว้ใจแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือดี แล้วก็เราก็ได้แบบ top ของ Spender แล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างเยอะนะคะ
อ่า
ก็พูดถึงเลยแบบถึงประสบการณ์หรือว่าการใช้ที่ค่อนข้างมั่นใจได้เลยอ่ะเออ
อืม
หน่อยทำไมคุณหมอแต่งเต็มขนาดนี้
ก็เดี๋ยวสู้คุณออมไม่ได้
โอ้ออมก็กลัวสู้คุณหมอคลินิกอื่นไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ไม่ปกติก็คือเราต้องเป็นตัวแทนกังนัมไง
อ่าเป็นตัวแทนกังนัมยังไงเราก็ไม่ยอมให้น้อยหน้าใครแน่นอนค่ะเดี๋ยวหมอลิซ่านะคะจะแอบตามเราอยู่
เอ อ ไม่ยอม ใช
อื่มเรียกได้ว่ายืนหนึ่ง
ก็อยู่กันอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องนั่ง
ก็ยืนอยู่เนี่ยมันนั่งไม่ได้มันเต็มแล้วค่ะคุณน้า ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเป็นการประกาศศักดินาว่าเราเนี่ยไม่ได้ยืนหนึ่งแค่เรื่องขนแล้วนะทุกคน เรายังยืนหนึ่งในเรื่องของหัตถการต่างๆอีกด้วยนะคะ อยากจะให้คุณหมอนะคะ ฝากอะไรเกี่ยวกับลูกค้านิดนึงว่าจะมาใช้บริการกับเรายังไงหรือว่าสามารถเข้ามาใช้บริการกับเราได้ที่ไหนบ้างค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ กังนัมไม่ได้มีแค่ขนนะคะ ฟิลเลอร์ของเราก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ติด top เหมือนกันนะคะ ฉีดฟิลเลอร์ก็มาต้องมาที่กังนัมแล้วค่ะ
อ่า เจอหมอได้ที่หาดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคนสวยของเราบ้าง
ค่ะก็ที่เห็นไปนะคะทางกังนัมเนี่ยได้รับรางวัลทั้งโบท็อกซ์และฟิลเลอร์เลย
อืม ค่ะ
ของคลินิกเราเนี่ยยืนหนึ่งเรื่องการปรับรูปหน้าเลยนะคะก็อย่าลืมเข้ามาปรึกษาหมอได้ทุกสาขาค่ะในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
โอเคค่ะไปต่อกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลทั้งโบท็อกนะคะ แล้วก็ฟิลเลอร์นะคะ ก็เป็นรางวัลการันตีเลยนะคะ ว่ากังนัมของเรานะคะ ปังทั้งแบบฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกเลยค่ะ ปรับรูปหน้าหรือจะริ้วรอยหรือว่าอะไรมาปรึกษากันได้เลยนะคะ ที่กังนัมคลินิกค่ะ
สำหรับวันนี้รางวัลทั้งหมดที่เห็นก็การันตีคุณภาพนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ
สำหรับคนไข้นะครับทุกๆท่านที่แบบยังกลัวโบท็อกกลัวฟิลเลอร์หลาย ๆ อย่างนะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีความรู้องค์ความรู้ต่างๆการ support ข้อมูลการวิจัยเนี่ยมันยืนยันได้หลายอย่างแล้วว่ามันปลอดภัยจริง ๆ แต่แค่เราต้องเลือกเลือกยังไง ถ้าเลือกยากมากก็มากังนัมนะครับกังนัมไม่ต้องเลือกเยอะมาปรึกษาก่อน ฉีดไม่ฉีดไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องซีเรียสมาคุยก่อนอย่างน้อยเนี่ยให้รู้ว่าเราควรทำอะไร หน้าเราควรจะทำอะไรให้มันแบบเหมาะกับหน้าเรา แล้วเราก็ค่อยไปวางแผนนะครับ เรื่องเงินไม่ซีเรียสนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องฉีดประมาณนี้ครับผม
ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับงานรับรางวัลของ Allergan Night ค่ะ เรียกได้ว่าหลายคลินิกเนี่ยจัดเต็มมากนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคลินิก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกังนัมคลินิกของเราค่ะ ก็คือแบบว่าหลายคนเนี่ยก็ได้เห็นเนาะ activity ในงานที่มันแบบ exclusive มาก ๆ ยิ่งใหญ่มาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ พิธีกรเนี่ยก็คือดีเจต้นหอมกับแมทธิวดีนนั่นเอง
คือเซอร์ไพรส์นะไม่คิดว่าเขาจะเอาแบบดารงดารามาเป็น
สุด ๆ พี่หอมเนี่ยก็คือใส่แว่นมาเลยนะ
<laughs> คือเลเซอร์มันเข้าตาพี่ออก
ใช่ มีเซอร์ไพรส์ใหญ่นะคะ ก็คือพี่ป้องณวัฒน์ค่ะ พี่ป้องณวัฒน์เนี่ยคือแบบวงแขนกล้ามเป็นมัดๆของจริงอะภายในงานยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ กล้องหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็คือแบบว่าตระการตามากเลยทีเดียวค่ะ ยังไงนะคะ ทางกังนัมคลินิกก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เลือกไว้ใจเราในการทำหัตถการครั้งนี้ของลูกค้าทุกท่านเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกนะคะเราเนี่ยไม่ได้อันดับหนึ่งแค่เรื่องขนแล้วนะคะ เรายังเป็นอันดับหนึ่งหรือว่า top ไฟว์ ในตอนนี้อีกนะคะ ของในเรื่องหัตถการนั่นเองไม่ว่าจะฉีดหน้าใสโบท็อกฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าต่างๆนะคะ ก็สามารถมาทำได้ที่กังนัมคลินิกเลยค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากจะเจอคุณหมอท่านอื่นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี กังนัมรีวิวค่ะ หรือว่า ไอ จี กังนัมคลินิกนะคะ ผ่านทาง Facebook กังนัมคลินิกก็ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าใครนะคะสนใจจะทำหัตถการนะคะ หรือว่าบริการของทางกังนัมคลินิกนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอดกังนัมคลินิกเพื่อจองคิวได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ และเรานะคะจะพาคุณไปที่ไหน หรือว่าไปรับรางวัลอะไรไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถติดตามชมได้ผ่านช่องทางนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ออมต้องลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ